สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาของ Youtube นะครับผม ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ มือถือที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น iPhone นะครับผม ถ้าเราเข้าไปในช่อง Youtube ของเราเนี่ย ตอนนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผม ผมอยากจะเปลี่ยนเมนูเหล่านี้ให้เป็นภาษาไทยต้องทำอย่างไรนะครับผม มาดูวิธีการกันครับ การเปลี่ยนเมนูจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเนี่ยของ Youtube ด้วยมือถือเนี่ย จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจาก Youtube ได้โดยตรงนะครับ แต่วิธีการง่ายๆก็คือว่าให้เราไปเปลี่ยนแปลงที่ตัวเครื่องครับผม เพราะว่า Youtube เนี่ยภาษาของ Youtube เนี่ยจะเป็นไปตามภาษาของตัวเครื่องนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยให้เราไปที่ Setting ก่อนนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เลือกไปที่ General ครับผม เลือก Language and Region ครับผมนะฮะจากนั้นเนี่ยตรงนี้คือจุดที่เปลี่ยนแปลงภาษาของเครื่องครับผม ให้เราเปลี่ยนจากอังกฤษเป็นไทยครับผม เลือกไทยปุ๊บ ทางเครื่องก็จะบอกว่า Change to Thai หรือเปล่า เราก็กดไปเลย พอกดไปสักพักเนี่ยเครื่องมันจะรีเซ็ตครับผม มันจะเป็นจอดำสักพักแล้วก็รีเซ็ตนะครับผม จากนั้นเนี่ยเครื่องเราเมนูต่างๆจะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ตัว Youtube ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไปด้วยนะครับผม ก็เป็นวิธีการง่ายๆแบบนี้เองนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ